สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามแผนการลงทุนประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนาะรับต้นเดือนกันกับผลิตภัณฑ์การลงทุนแรกกันเลย เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง นะครับ Set Index เนาะก็ ช่วงเช้าครับปรับตัว ร่วงลงไป เทกันแบบไร้เยื่อใยเลยทีเดียว เทกันแบบหมดใจไปเลยเนาะก็ปิดทำกำไรในช่วงเช้าสำหรับนักเรียนในคลาสนะครับ ก็ราคาล่าสุดปรับตัวลดลงมา ตรงบริเวณนี้ครับใน time frame สิบห้า นาทีเนาะมีสัญญาณ bullish divergence เพราะฉะนั้นในภาพสั้นครับ อาจจะใช้บริเวณ เก้าหกห้า เป็น stop loss แล้วเล่นการดีดเก็งกำไรรอบสั้นๆ ดีดเก็งกำไรรอบสั้นๆนะครับ เพื่อเล่น rebound ในช่วงบ่ายเนี่ย ตามการดีดตัวของ time frame สิบห้า นาทีเนาะหนึ่ง หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ stop loss ไปปิดทำกำไรแถวบริเวณ เก้าเจ็ดสี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันในช่วงบ่ายเนาะสำหรับ เอส ห้าสิบ นะครับ ยังอยากให้เน้นย่อซื้ออยู่แหละ แต่ให้รู้ไว้เสมอว่า ในภาพการสวิงของระยะกลางนะครับ ยังเป็นการย่อพักฐานอยู่นะ ยังเป็นการย่อพักฐานอยู่ เราข้อควรระวังคืออย่าหลุด เก้าหกห้า นะครับ เดี๋ยวจะหลุดลงไปแรงนะ ทีนี้ต่อมาในส่วนของ Bitcoin นะครับ บี ที ซี หรือ Bitcoin ของเรา เมื่อคืนอ่าขึ้นไปทำ ดีดดีดทำ high อยู่ที่บริเวณ เก้าหนึ่งเจ็ด เช้านี้ครับ ดีดขึ้นมาทำ high บริเวณ หกศูนย์แปด เป็นไงเอ่ย ย่อ high ถูกไหมเป็น swing low อยู่เป็น swing low อยู่ฉันก็พิจารณาการเล่นดีดเด้งขายนะ เล่นหน้าขายเป็นหลักนะครับ ถ้าเล่นบริเวณนี้ stop loss เราจะอยู่บริเวณ หกศูนย์เก้า ห้าศูนย์ แล้วกัน หกศูนย์เก้าห้าศูนย์ แล้วกันเป็น stop loss นะครับ เพื่อเล่นเก็งกำไรในส่วนของ Bitcoin เนาะใน time frame สิบห้า นาที หรือในภาพชั่วโมงเนี่ยยังค้างดีดอยู่นั่นเอง ก็เป็นกลยุทธ์การดีดเด้งขายนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ อ่าหุ้นย่อซื้อ Bitcoin ดีดเด้งขายมาดูปฏิทินข่าวกันนะครับ ข่าววันนี้ อ่ามีกล่องแดงช่วงสามทุ่มนะครับสำหรับนักเรียนในคลาสเดี๋ยวรอเทรดไปด้วยกันเทรดไปด้วยกันนะครับ ช่วงสามทุ่ม ก็จะเป็นการนำเทรดช่วงเย็น ทีนี้ในส่วนของราคาทองคำทิศทางไปยังไงต่อดีนะครับ ในส่วนของราคาทองคำเนี่ย หลังการ <coughs> หลังการย่อพักฐานในช่วงวันศุกร์นะครับ ราคา action เท่ากับ reaction เนาะอย่างน้อยดีดขึ้นมาครึ่งทางนะครับ ช่วงเช้าครับ ราคาดีดขึ้นมาปิด ห ทิ้งไส้บริเวณ หนึ่งเจ็ดแปดห้าจุดแปดสาม ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Fibo แล้วแหละ แล้วถ้าเราสังเกตโดยการเอา Fibo ออกดูเป้าราคานะ เป็นบริเวณการ retest pullback ของ supply zone พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นราคาขึ้นผ่านโซนใดๆก็ตามนะครับ ราคาต้องกลับมา test ที่โซนนั้นเสมอนะครับ เคลื่อนมา retest แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในภาพสั้นพร้อมจะปรับตัวลดลง พร้อมจะปรับตัวลดลงนะครับ ประกอบกับการ overbought ครับ Sto overbought นะครับ ย่อ high จาก high เก่านะครับ ย่อ high จาก high เก่า แบบนี้เน้นดีดเด้งขายเช่นเดียวกัน เน้นดีดเด้งขายเช่นเดียวกันนะครับ หน้าขายคงได้เปรียบครับ และถ้าซื้อนะ ถ้าเล่นหน้าขายในบริเวณใต้ supply zone เนี่ย โอกาสทำกำไรมีสูงทีเดียวนะครับ ก็ให้แผนไว้แบบนี้ครับ ตราบเท่าที่ราคายังไม่สามารถเบรกผ่าน หนึ่งพันแปดร้อย ได้ ตราบเท่าที่ราคาไม่สามารถเบรกผ่านหรือยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้เนี่ย ในมุมมองของแผนภายในวันเนี่ย เรายังคงให้น้ำหนักของฝั่งขายเป็นหลักนะ เรายังคงให้น้ำหนักของฝั่งขายเป็นหลักนะครับ โดยใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เป็นตัวแบ่งแดนในการเปลี่ยนเทรนระหว่างความได้เปรียบของหน้าซื้อและหน้าขายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เน้นดีดเด้งขายนั่นเองสำหรับในส่วนของราคาทองคำนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับนักลงทุนทุกๆท่านและผู้ที่ติดตามครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้เรามาแจ้งข่าวดีกัน จะมีการเปิดคลินิกคาเฟ่การลงทุนนะครับสำหรับในเครือของ Precious Cafe Space Time ในทุกสาขาเลย ฝากติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆกันทางเพจเนาะ แล้วก็กิจกรรมดีๆในการสอบถามข้อมูลการลงทุนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกๆท่านครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณไม่จำเป็นต้องเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินทุนที่เยอะ แต่คุณแค่พร้อมจะคว้าโอกาสแล้วคุณทำมันจริงๆเท่านั้นเอง